สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันในรายการไทยศึกษาเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยสถาบันไทยศึกษาเป็นผู้นำเสนอเพื่อเสนอสาระเรื่องราวที่เกี่ยวกับไทยเราในด้านต่างๆให้ท่านได้ฟังกัน ดิฉันวราภรณ์ จิวชัยศักดิ์เป็นผู้ดำเนินรายการและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดินาร์ บุญธรรมเป็นวิทยากรของเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์วราภรณ์และสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้อาจารย์มีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้เราฟัง
วันนี้นะครับ อออยากจะพูดถึงเรื่องนะครับพระพุทธปฏิมาคือพระพุทธรูปเนี่ยนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
ทรงสร้าง
อืม
นะครับพระพุทธปฏิมาหรือพระพุทธรูปสำคัญ
ค่ะ
นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงสร้างขึ้น ในรัชสมัยของพระองค์
อืม
นะครับว่ามีพระพุทธรูปองค์ใดบ้าง
ค่ะ
นะครับ ธรรมเนียมการสร้างพระพุทธรูปเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วในหมู่พุทธศาสนิกชนนะครับว่าถือเป็นการ บำเพ็ญกุศล
อืม
ประเภทหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือการสร้างรูปพระบรมศาสดาให้มหาชนได้เคารพบูชา
อืม ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลและเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา
อืม
นะครับด้วย
ค่ะ
นะสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าของสยามประเทศเนี่ยนะตั้งแต่ ครั้งกรุงสุโขทัยหรือในแผ่นดินล้านนา
อืม
นะครับในกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีตลอดจนในกรุงรัตนโกสินทร์ในพระบรมราชจักรีวงศ์นั้นก็ทรงสืบทอดนะครับถือเป็นโบราณราชประเพณีนะครับในการทรงสร้างพระพุทธปฏิมาคือพระพุทธรูปนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่มีขนาดใหญ่ทั้งที่มีขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
สำหรับเป็นเครื่อง เป็นปูชนียวัตถุทั้งในส่วนพระองค์ก็ดีในส่วนพระบรมราชวงศ์ก็ดีหรือแม้แต่ทรงสร้างขึ้นตามพระอารามหลวง
อืม
นะครับต่างๆเนี่ยเป็นปูชนียวัตถุให้มหาชนได้สักการะบูชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และนอกจากนั้นก็มีคตินิยมที่ที่อยู่ในในในโบราณราชประเพณีในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่พระมหากษัตริย์จะทรงสร้างพระพุทธรูป
ค่ะ
นะครับในโอกาสในวาระสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์เองโดยเฉพาะในวาระที่
อืม ค่ะ
เจริญพระชนมพรรษา
อืม
นะครับครบรอบพระนักษัตริย์
ค่ะ
นะครับเช่นห้ารอบหกรอบนะครับเป็นต้นถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา
อืม ค่ะ อืม
ตลอดจนทรงสร้างพระพุทธรูปประจำรัชกาลหรือทรงสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวารหรือพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามคตินิยมซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะในโบราณราชประเพณีหรอก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในธรรมเนียมของคนทั่วไปนะครับของสามัญชนคนธรรมดาเนี่ย
ก็นิยมสร้าง
ก็มีคตินิยมการสร้างพระพุทธรูปในโอกาสครบรอบวันเกิดหรือแม้แต่การสร้างพระพุทธรูปในโอกาสเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด
อืม ค่ะ
ของตนเอง
เหมือนกับทำบุญใหญ่
นะครับ ถูกต้องเป็นการทำบุญนะประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นเนี่ยนะครับ ทรงสร้างพระพุทธรูปที่ทรงสร้างขึ้น
ค่ะ
นะครับอาจจะกำหนดแยกประเภทได้สองประเภทด้วยกัน นะครับแยกได้สองประเภทด้วยกัน นี่ในเชิงวิเคราะห์
ค่ะ
ประเภทแรกก็คือพระพุทธรูปที่ทรงสร้างขึ้นเพื่อสิริมงคลในส่วนพระองค์เองหรือที่เรียกว่าสร้างขึ้นเป็นพระราชสิรินะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนพระองค์ตามโบราณราชประเพณี นะครับ ประเภทที่สองก็คือพระพุทธรูปที่ทรงสร้างพระราชทาน
ค่ะ
ประชาชน
อืม
นะครับทรงสร้างพระราชทานประชาชนสร้างพระราชทานหน่วยราชการและประชาชน นะครับ
ให้ไปเคารพบูชา
ถูกต้องเอาไว้เป็นที่เคารพสักการะบูชาเป็นที่ระลึกถึงพระองค์เอง
ค่ะ
นะครับ เอาดูที่มาดูประเภทแรกก่อน
อืม
ในประเภทแรกนั้นมีจำนวนมากกว่าประเภทที่สองประเภทที่สองนั้นมีเพียงเพียงองค์เดียว
อ๋อเหรอคะ
มีเพียงองค์เดียวแต่ว่ามี องค์เดียวแต่ว่ามีหลาย เขาเรียกอะไร
รูปแบบ
มีไม่ใช่หลายรูปแบบทำขึ้นทำขึ้นหลายองค์ นะครับ
อ๋อในรูปแบบเดียวกันนั้น
แบบทำขึ้นหลายองค์ในรูปแบบเดียวกันโอเคนะครับ
ค่ะ
พระพุทธรูปประเภทที่หนึ่งคือพระพุทธรูปที่ทรงสร้าง นะครับสำหรับเป็นพระราชสิริเป็นสิริมงคลในส่วนพระองค์ตามโบราณราชประเพณีนั้นนะครับ องค์แรกเลยนะครับที่จะต้องกล่าวถึงและอาจจะถือว่าเป็นพระพุทธปฏิมาสำคัญองค์แรกในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็ได้นะครับคือพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์
อืม
หรือที่เรียกกันว่าพระชัยวัฒน์นะครับ พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นั้น น่าจะมีธรรมเนียมนะเป็นโบราณราชประเพณีเป็นราชประเพณีในองค์พระมหากษัตริย์
ค่ะ
ที่ทรงสร้างขึ้นน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว
อืม
นะครับชื่อก็บอกแล้วพระชัย
ชนะ
นะครับพระพุทธรูปที่ที่
อืม
สร้างขึ้นเป็นพระประจำองค์พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็จะนำชัยชนะมาสู่พระองค์เองนะครับ พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นั้นมีราชประเพณีกำหนดนะครับในอย่างน้อยก็ในพระบรมราชจักรีวงศ์ว่าสมเด็จพระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
ค่ะ
ทรงรับบรมราชาภิเษกแล้วนะครับก็จะทรงสร้างพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์
อืม อืม
นะครับขึ้นเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาล ของพระองค์นะครับพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นั้นมีพุทธลักษณะ นะครับเหมือนกันหมด ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อืม ชื่อก็เดียวกันด้วย
เรียกชื่อเดียวกัน
อ๋อ
เพียงแต่เราเพิ่มเข้าไปว่าพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่งพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่สองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
มีรัชกาลเดียวเท่านั้นในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ ไม่ทันได้ทรงสร้างพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ก็คือรัชกาลที่แปด นะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับ ยังไม่ได้ทรงสร้างพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นะครับเพราะว่าประการที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้ ทรงรับบรมราชาภิเษกนะครับและก็เสด็จสวรรคตก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นนะครับ ทรงรับบรมราชาภิเษกในเดือนพฤษภาคมวันที่ห้าพฤษภาคมปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แต่กว่าที่จะได้ทรงสร้างพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์
อืม
นะครับเวลาก็ล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
อืม
นะครับอันเป็นปีมหามงคล นะในรัชกาลของพระองค์นะครับคือเป็นปีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาสามรอบ
ค่ะ
นะครับหรือสามสิบหกพรรษานะครับในปีนั้นในเดือนธันวาคมปีนั้นก็
ค่ะ
มีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสามรอบ
อืม
นะครับ ทรงพระราชดำริเห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะทรงสร้างพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลของพระองค์ขึ้นในวาระอันเป็นมงคลนี้นะครับ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะฮะกำหนดการหล่อพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาล ในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะในปีนั้นนะครับโปรดเกล้าให้นายพิมานมูลประมุขนะครับประติมากรของกรมศิลปากรนะครับเป็นผู้ปั้นหล่อหุ่นพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ได้ทอดพระเนตรนะครับมีพระราชดำริ ตรวจแก้ไข นะครับหุ่นพระพุทธปฏิมานะครับอยู่โดยตลอดจนกระทั่งพอพระราชหฤทัยนะครับโปรดเกล้าให้หล่อนะครับตั้งการพระราชพิธีหล่อพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ค่ะ
นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่มณฑลพระราชพิธีพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อืม
นะครับ หลังจากนั้นหลังจากทรงหล่อแล้วนะครับก็ใช้เวลานั้นตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ตกแต่งองค์พระพุทธปฏิมา
อืม
นะครับทำฐานทำฉัตร กั้นอะไรต่างๆนะครับจนสำเร็จเรียบร้อยนะครับโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีสมโภชนะครับในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสามรอบนั่นเอง
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นพระพุทธปฏิมาสำคัญองค์แรกนะครับในรัชกาลนะครับ
ค่ะ เป็นปางอะไรคะขอโทษ
พุทธลักษณะ เหมือนพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลก่อนๆนั่นคือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
อืม
นะครับปางมารวิชัยประทับ ประทับราบขัดสมาธิเพชร
ค่ะ
นะครับขัดสมาธิเพชรนั้นก็คือ พระพระ
ขวาทับซ้าย
พระชงสองข้างไขว้กัน
ไขว้กัน
ครับพระปกติจะเป็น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 ขวาทับซ้ายใช่ไหมพระพระพระชงคือคือพระพระพระ แข้งหน้าแข้งขวาทับ
อืม หน้าแข้งซ้าย
หน้าแข้งซ้ายนะครับแต่ว่าขัดสมาธิเพชรนั้นเป็นลักษณะการนั่งของมหาบุรุษ อยู่ในคัมภีร์มหาปุริสลักษณะก็คือทรงไขว้พระชงสองข้าง
อืม อืม
นะครับขัดสมาธิเพชรนะครับปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร มีฉัตรห้าชั้นนะครับมีฉัตรห้าชั้นเป็นฉัตรปรุ นะครับ พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้านั้นหน้าตักกว้างเจ็ดนิ้วนะครับสูงจากฐานที่เรียกว่าทับเกษตรเนี่ยนะครับสูงจากฐานถึงยอดพระรัศมีเก้านิ้วนะครับอันน่าจะหมายถึงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะครับ ในพระหัตถ์ซ้ายของพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์หรือพระชัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นิยมทำพระในพระหัตถ์ซ้ายนั้นทรงถือ ตาลปัตร
อืม
นะทรงถือตาลปัตรนะหรือถือพัดยศนะครับ นะซึ่งขึ้นขึ้นบังพระพักตร์
ค่ะ
อันนี้คือลักษณะของพระชัย นะครับ
อืม
ทุกๆรัชกาลก็เป็นแบบนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับทรงมีพระชัยเป็นพระคู่บารมีของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ยังไม่ได้เสด็จ เถลิงถวัลยราชสมบัติยังไม่ได้เสด็จปราบดาภิเษก
อืม
นะครับคือตั้งแต่ยังยังยังเป็นเจ้าพระยาจักรีอยู่ในครั้งกรุงธนบุรีก็ปรากฏว่าทรงหล่อพระชัยนะเป็นเงินขึ้นองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ทรงอาราธนาไปด้วยโดยเฉพาะในเวลาที่เสด็จไปในการศึกสงคราม
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับในสมัยธนบุรีนะ ก็ทรงเคารพบูชาพระชัยองค์นี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ในการเสด็จไปทัพไปไปในการศึกสงครามก็โปรดให้เชิญพระชัยขึ้นหลังช้าง นะครับไปเมื่อทรงปราบดาภิเษกนะครับสถาปนาพระบรมราชจักรีวงศ์แล้วนะครับก็ทรงเฉลิมพระนามพระชัยองค์นี้นะครับว่าพระชัยหลังช้างนะครับ
อืม อืม
แต่ไม่ได้เป็นพระชัยที่เป็นพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาล
ค่ะ
พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลนั้นทรงหล่อขึ้นอีกองค์หนึ่ง นะครับด้วยเป็นเป็นพระชัยเงินเหมือนกันองค์มีองค์ขนาดใหญ่กว่าพระชัยหลังช้างนะครับ พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นนะครับเมื่อหล่อสำเร็จตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นมานะครับก็เป็นพระพุทธปฏิมาสำคัญของแผ่นดิน
ค่ะ อืม
ที่จะเชิญออกประดิษฐานนะครับในการพระราชพิธีต่างๆนะครับที่สำคัญที่เป็นพระราชพิธีประจำปีก็มีสองวาระด้วยกันก็คือพระราชพิธีฉัตรมงคลนะครับเชิญออกประดิษฐานร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ อืม
พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลอีกเจ็ดรัชกาล คือรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ดนะครับประดิษฐานในมณฑลพระราชพิธีฉัตรมงคล
ค่ะ
นะครับ
เป็นเสมือนแทนพระองค์งั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์แต่ละรัชกาลก็เป็นเสมือน เครื่องหมายนะหรือเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของ รัชสมัยต่างๆนะครับในพระบรมราชจักรีวงศ์เพราะว่าพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้นเป็นพระราชพิธีเพื่อเฉลิมฉลอง
ค่ะ
การเสด็จดำรงสิริราชสมบัตินะครับขององค์พระมหากษัตริย์
ค่ะ
อีกพระราชพิธีหนึ่งซึ่ง จะเชิญพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ออกประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในการพระราชพิธีก็คือพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งปฏิบัติมาในวันที่ห้าธันวาคมนะครับของทุกปีก็ เชิญพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์เป็นพระประธานนะครับในในการพระราชพิธี
ค่ะ
นะครับ พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องเป็นพุทธรูปที่ทรงสถาปนาทรงขึ้นในรัชกาลที่เก้านะครับก็คือพระพุทธรูปที่ทรงสถาปนาในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ นะครับคือเมื่อทรงเจริญพระชนมายุหกสิบพรรษา
อืม ค่ะ
นะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับในครั้งนั้นทรง สร้างพระพุทธรูปขึ้นสององค์ด้วยกันนะครับ คือพระพุทธรูปปางประจำพระชนมวาร นะครับคือพุทธรูปประจำวันเกิด
ค่ะ อืม
รัฐบาลในครั้งกระนั้นซึ่งมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับมีดำริที่จะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร
อืม
นะครับขึ้นในมหามงคลวโรกาสนั้น เนื่องจาก นะครับ มีดำริว่าตลอดรัชสมัยตั้งแต่เสด็จ ทรงรับบรมราชาภิเษกนะครับจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังไม่ได้ทรงสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร
ค่ะ
ตามโบราณราชประเพณีขึ้นเลย
อืม ค่ะ
นะครับก็ขอพระราชทานนะทรงสร้างขึ้นในวาระนั้นนะครับ
อืม
กับทรงสร้างพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะขึ้นในวาระเดียวกันนั้นก็คือพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษามหามงคลห้ารอบ นะครับ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดปางสมาธิ
อืม
นะครับเพราะปางสมาธิเป็นพระพุทธรูปปางประจำวันพฤหัสบดี นะครับ
ค่ะ
ตามการคำนวณของโหรหลวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในปีที่พระพระชนมพรรษาบรรลุนะบรรจบห้ารอบนั้นเนี่ยนะครับ ดวงพระชันษา นะครับมีพระพฤหัสบดีเป็นองค์อภิบาลพระชนมายุ
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งพระราชดำริให้สร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาซึ่งเป็นโบราณราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์
อืม
แต่ละพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์จะทรงสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษานะครับ
ค่ะ
ขึ้นนะครับแต่โบราณนั้นนะครับ
อืม
ทรงสร้างขึ้นเป็นจำนวนเกินพระชนมายุด้วยซ้ำเกินพระชนมายุหนึ่ง
อืม
หนึ่งรูปหนึ่งองค์นะครับนะหนึ่งปีเกินพระชนมายุหนึ่งปีนะครับแล้วก็สร้างขึ้นเป็นเท่ากับสร้างขึ้นเป็นจำนวนมากทรงประดิษฐานไว้สักการะบูชา
หนึ่งรูป ค่ะ อืม
สำหรับพระองค์เองก็มีนะครับ หรือพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์ นะเป็นไปไปไปสักการะบูชา
อื
บ้างก็มีนะครับ
ม ในปางเดียวกันเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับธรรมเนียมการสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษานะครับมีขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งไปจนมาจนกระทั่งถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
รัชกาลที่เจ็ดนะครับในในในธรรมเนียมหมายถึงธรรมเนียมที่สร้างขึ้นหลายๆองค์
ค่ะ
เกินพระชนมายุเนี่ยนะครับแต่ในรัชกาลปัจจุบันทรงพระราชดำริสร้างให้เป็นองค์เดียวเลยแต่เป็นพุทธรูปขนาดค่อนข้างใหญ่
อืม
นะครับ หน้าตักกว้างสามสิบหกเซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความสูงประมาณเท่ากับพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามคือพระสัมพุทธพันนี
อืม
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลที่สี่นะครับ พระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษามหามงคลห้ารอบนั้นประติมากรผู้ปั้นหุ่นนะครับคือในแก้วหนองบัวนะครับได้ปั้นแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทอดพระเนตรและทรงตรวจแก้ไข นะจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยนะครับ
อืม
พระพุทธรูปประจำพระชนมวารนะครับ เป็นพระพุทธรูป ปางห้ามญาตินะครับเป็นพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ
ค่ะ
หล่อด้วยเงินกะไหล่ทอง นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
อืม
กับรัตนโกสินทร์ผสมกัน
อืม
นะครับซึ่งอันนี้น่าจะมาจากพระราชดำริ ที่ทรงพระราชดำริว่ารัชสมัยของพระองค์คือรัชสมัยที่สืบเนื่องต่อมายืนนานจากยุคสุโขทัยใช่ไหมครับมาถึงผ่านยุคกรุงศรีอยุธยามาจนกระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ก็ต้องจำน่าจะต้องให้พระพุทธปฏิมานั้นมีพุทธลักษณะของพระพุทธรูปแต่ละสมัยเนี่ย
อืม ผสมผสาน
ผสมกันอยู่ในในพระองค์นะครับ
ค่ะ
พระพุทธปฏิมาทั้งสององค์นั้นนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หล่อนะครับให้ตั้งการพระราชพิธีหล่อที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเช่นเดียวกัน
อืม
ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็ประกอบพระราชพิธีสมโภชเป็นพระราชพิธีแรกนะครับของพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบนะครับ
อืม
พระพุทธปฏิมาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารซึ่งเป็นพระพุทธรูปเงินปางห้ามญาตินะที่ที่กล่าวถึงนี้นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คงจะได้เห็นนะครับประดิษฐานอยู่นะเป็นในมณฑล
อืม
ที่ประดิษฐานพระบรมศพ
ค่ะ
นะครับ
ที่
ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถูกต้องนะครับส่วนพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษามหามงคลห้ารอบประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ยกพระกร ข้างขวาขึ้น อืม
นะครับประดิษฐานเคียงกันอยู่กับพระสัมพุทธพันนีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ
ค่ะ อืม
พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณีในรัชกาลที่เก้าอีกองค์หนึ่งนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ หรือเจ็ดสิบสองปีนะครับมีชื่อว่าพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
อืม ค่ะ
สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ มีนายโสรสพุทธรักษ์เป็นประติมากรผู้ปั้นหล่อนะครับเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะนะครับเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร
อืม
ยืนตรงนะครับแล้วก็ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างขึ้นนะครับแต่เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง
ทั้งสอง อืม
นะครับเป็นพุทธรูปทรงเครื่องทรงสวมมงกุฎ นะครับแล้วก็ทรงจีวรห่มคลุมนะประดับ พระองค์มีเครื่องอาภรณ์นะครับเหมือนพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยา
อืม
นะครับแต่จำนวนชิ้นของเครื่องอาภรณ์ที่ประดับ
ค่ะ
องค์พระพุทธรูปนั้น มีพระราชดำริให้ลดจำนวนลง
อืม
ไม่ให้มีจำนวนมากเหมือน
ค่ะ
เหมือนพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบโบราณนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพระราชนิยม
อืม อืม
นะที่สะท้อนในเรื่องที่ทรงพระราชดำริอยู่เวลานั้นก็คือเรื่องของความพอเพียง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นพุทธแม้จะเป็นพุทธรูปทรงเครื่อง
อืม
นะที่เรียกว่าพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิราชนั้นเนี่ยแต่สะท้อนให้เห็นถึงความเรียบง่าย
อืม
นะครับอันเป็นพระราชนิยมในส่วนพระองค์
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ
องค์ใหญ่ไหมคะ?
เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองเหลืองกระไหล่ทองนะครับความสูง
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดสอง เมตร
อ๋อ
ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับก็เท่ากับความสูงของพระวรกายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
อืม
เมื่อทรงหล่อทรงประกอบพระราชพิธีสมโภชนะครับในวาระพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบแล้วนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประดิษฐานไว้ในหอพระมณเฑียรธรรม นะครับในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยากจะไปนมัสการไปชมพระพุทธรูปองค์นี้นะครับก็สามารถเข้าไปชมได้
อืม ค่ะ
หอพระมณเฑียรธรรมวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั้นนะครับ เปิดทุกวันธรรมสวนะคือวันพระ
อ๋อ เฉพาะวันพระ
จะมีกิจกรรมสวดมนต์แล้วก็
อืม
แสดงพระธรรมเทศนาให้พุทธศาสนิกชน
ค่ะ
เข้าไปนมัสการเข้าไปฟังสวดมนต์ฟังธรรมได้นะครับแต่ในช่วงการประดิษฐานพระบรมศพ
อืม
อยู่ในพระที่ที่ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกิจกรรมดังกล่าวเข้าใจว่ายังยังยังงดอยู่นะครับก็ต้องรอให้การพระราชพิธีพระบรมศพผ่านพ้นไป
งด ค่ะ
ก่อนนะครับ
แล้วก็มีพุทธรูปองค์นี้องค์เดียวที่ ที่เห็นเป็นชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเข้าไป
ถูกต้องเป็นเป็นเหมือนเป็นพระพระประธานอยู่ในในหอพระมณเฑียรธรรม
กราบ อืม
นะครับ
ค่ะ
พระพุทธรูปประเภทที่สอง
อืม
ที่ทรงสร้างในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็คือพระพุทธรูปที่ทรงสร้างพระราชทาน รัฐบาลพระราชทานหน่วยราชการและประชาชน
อืม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งก็มีองค์เดียวคือพระพุทธนวราชบพิตร
อืม
นะครับพระพุทธนวราชบพิตรนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วนวราชบพิตรพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้า
ที่เก้า
นะพระพุทธรูปอันเป็นเครื่องรำลึกถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้านะครับ
ค่ะ อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำริ ให้จัดสร้างพระพุทธนวราชบพิตรขึ้น เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด
อืม
ในราชอาณาจักรไทย นะครับมีพระราชดำริขึ้นในปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด
อืม
นะครับ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศาสตราจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ประติมากรประจำกองหัตถศิลป์กรมศิลปากรในขณะนั้นนะครับเป็นผู้ปั้นหุ่น
อืม
แล้วก็โปรดเกล้าให้อาจารย์ไพฑูรย์เนี่ยเข้าไปปั้นหุ่น พระพุทธนวราชบพิตรเนี่ยที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานเลย
อ๋อ
เพื่อจะได้ทรงจะได้ทอดพระเนตรตรวจแก้ได้อย่างใกล้ชิดนะครับได้ทรงพระกรุณานะพระราชทานคำแนะนำตรวจแก้หุ่นพระพุทธปฏิมาพระพุทธนวราชบพิตรนั้นอยู่เป็นระยะ
ตรวจแก้ อืม อืม ค่ะ
จนกระทั่งพอพระราชหฤทัย
สำเร็จนะ
นะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เททองหล่อชุดแรก นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับ
อืม ค่ะ
พระพุทธนวราชบพิตรนั้น แน่นอนอย่างที่เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วว่าสร้างขึ้นพร้อมกันหลายองค์
อืม
นะตั้งพระราชหฤทัยจะพระราชทานเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัด นะแต่ละจังหวัดในราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
อืม
นะครับหน้าตักกว้าง ยี่สิบสาม เซนติเมตรสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับหล่อด้วยสำริด
ค่ะ
นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือที่ฐานบัวด้านหน้าขององค์พระพุทธรูปนะครับ
อืม
ทรงบรรจุ พระพิมพ์ ซึ่งทรงสร้างขึ้นด้วยพระหัตถ์
อืม
นะครับเรียกว่าพระพิมพ์ผงจิตรลดาหรือพระสมเด็จจิตรลดา
อืม ค่ะ
นะครับ นะซึ่งจริงๆแล้วเป็นพระราชนิยมที่ทรงสร้างขึ้นพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารที่ถวายงานใกล้ชิดนะครับ
อืม ค่ะ แต่ทรงบรรจุไว้ที่ฐานทุกองค์
ทรงบรรจุไว้ที่ฐานพระพุทธนวราชบพิตรทุกองค์
ค่ะ
นะครับ จังหวัดแรกที่ได้รับพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตร
อืม
ทายสิคือจังหวัดอะไร
อืม
นะครับ
กรุงเทพ
นะ
กรุงเทพ
คือจังหวัดหนองคาย
อ๋อหนองคายอะ
นะครับจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองคายได้รับพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้พระราชทานแต่ละจังหวัดเรื่อยมานะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดเป็นพระราชพิธี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานนะครับพระพุทธนวราชบพิตรนะครับ
ค่ะ
ด้วยพระองค์เอง
อืม
สำหรับกรุงเทพมหานคร
อืม
ได้รับพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ
ซึ่งเป็นปีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อย
อ๋อ
ปี
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เป็นการตอบคำถามเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาเป็นกรุงเทพเป็นจังหวัดแรก <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงสร้างพระพุทธรูปไว้จำนวนมากนะคะ เพื่อไว้เคารพบูชาแล้วก็ประดิษฐานตามวัดแล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ ที่อาจารย์ได้เล่าให้เราฟัง
ครับ
ก็นอกจากจะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่มาร่วมรายการ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ